สวัสดีค่ะ เด็กๆ และท่านผู้ปกครองที่น่ารักทุกท่านนะคะ ในเทอมนี้นะคะ เราก็ยังมีการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์เหมือนเดิมนะคะ และในทุกๆวันพุธนะคะ เด็กๆ ก็มาพบกับคุณครูนิดนะคะ สัปดาห์นี้นะคะเป็นสัปดาห์แรกของภาคเรียนที่ 2 ค่ะ ในวันนี้นะคะเราก็จะเรียนหน่วยสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตค่ะ และในวันนี้นะคะ คุณครูนิดก็จะมาพูดถึงหัวข้อเรื่องลักษณะของสิ่งมีชีวิต และลักษณะของสิ่งไม่มีชีวิตนะคะ สิ่งมีชีวิตคืออะไรคะเด็กๆ สิ่งมีชีวิตก็คือสิ่งที่มีตัวตนนะคะ สามารถเคลื่อนที่ได้ ต้องการอาหาร ต้องการที่อยู่ สามารถดำรงชีวิตได้ แล้วก็ใช้พลังงานในการดำรงชีวิตนะคะ ลักษณะของสิ่งมีชีวิตก็คือ หายใจได้ค่ะ รับประทานอาหารได้ เคลื่อนที่ได้ ขับถ่ายได้ เจริญเติบโตได้ สืบพันธุ์ออกลูกออกหลานได้ค่ะ คุณครูจะยกตัวอย่างสิ่งมีชีวิตนะคะ ก็คือคน พืช สัตว์นะคะ เด็กๆ ต่อไปนะคะ ลักษณะของสิ่งไม่มีชีวิตค่ะ ก็คือหายใจไม่ได้ รับประทานอาหารไม่ได้ เคลื่อนที่ไม่ได้ ขับถ่ายไม่ได้ ไม่มีการเจริญเติบโต และสืบพันธุ์ออกลูกออกหลานไม่ได้ค่ะ สิ่งไม่มีชีวิตจะแยกออกเป็นสองประเภทนะคะ คือสิ่งไม่มีชีวิตที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะ ยกตัวอย่างเช่น บ้าน โต๊ะ เก้าอี้ รถยนต์ ตุ๊กตานะคะ ส่วนสิ่งไม่มีชีวิตที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ คุณครูนิดก็จะยกตัวอย่างนะคะ ก็จะมีภูเขา มีก้อนเมฆ มีน้ำตก มีก้อนหินดินทรายนะคะ เด็กๆ คะ เด็กๆ ลองสังเกตที่บ้านนะคะ ว่าที่บ้านของเด็กๆ เนี่ยสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตในรอบๆตัวของเราเนี่ยมีอะไรกันบ้างนะคะ เด็กลองสังเกตดูนะคะวันนี้นะคะ คุณครูนิดก็จะมีหนังสือเรียนทั้งหมด 3 เล่มนะคะของเทอมนี้นะคะ เล่มที่ 1 เป็นเล่มสีเขียวนี้นะคะ แนะนำก่อนนะคะ เล่มที่ 2 ก็จะเป็นเล่มสีแดงเล่มนี้นะคะ ต่อไปเล่มนี้เราเรียกว่าเล่มงานศิลปะค่ะสามเล่มนี้นะคะ เดี๋ยวคุณครูนิดจะแนะนำเด็กๆทีละเล่มเลยนะคะวันนี้นะคะ เล่มเขียวก่อนนะคะ เปิดไปหน้าถัดจากของคุณครูนกนะคะ เด็กๆก็คือหน้านี้ค่ะหน้านี้นะคะ เด็กๆดูนะคะ เขาเรียกว่าเส้นน้ำไหลค่ะ เราทบทวนเส้นกันนะคะ เส้นน้ำไหลก็คือลากจากข้างบนลงมาข้างล่างก็คือเส้นตรงบนลงมาข้างล่างนะคะ แบบนี้เด็กๆไปฝึกเขียน ครั้งนี้เขียนให้สวยนะคะ แล้วก็ออกแรงเขียนให้เรียบร้อยด้วย แล้วก็ระบายสีมาให้คุณครูนิดด้วยนะคะ ในเล่มแรก ต่อไปเล่มที่2ถัดจากของคุณครูนกค่ะ ก็เป็นทบทวนจอจานนะคะ ตรงนี้นะคะเป็นจอจานใหญ่เด็กๆฝึกเขียนเลยค่ะ เป็นจอจานใหญ่ให้คุณแม่จับมือก็ได้นะคะ และมาเริ่มเขียนตรงนี้ค่ะ จานเล็กนะคะ เริ่มจากที่มุมตรงนี้นะคะ ม้วนหัวให้เป็นวงกลม ลากเส้นเฉียงลงมา ลากเส้นตรงขึ้นไปแล้วก็ทำโค้งแบบนี้นะคะ เด็กๆเขียนทุกบรรทัดเลยนะคะ จนถึงตรงนี้ค่ะ ส่วนตรงที่จุดตรงนี้ยังไม่ต้องทำนะคะ ต่อไปนะคะ เล่มที่ 3ค่ะ ก็คือเล่ม ศิลปะสร้างสรรค์นะคะเขาบอกว่าเป็นรูปภาพเกี่ยวกับการทำบุญวันเกิดนะคะโดยมีรูปตัวอย่างแบบนี้เขาบอกว่าให้เด็กๆเนี่ยระบายสี เด็กทำบุญวันเกิดด้วยสีเทียนที่คุณครูนิดให้ไปให้สวยงามนะคะเด็กๆก็ไประบายสีตามจินตนาการนะคะหรือเด็กๆจะดูจากแบบที่เขาให้ไว้ข้างๆนี้เพื่อจะได้เด็กๆต้องระบายให้สวยเหมือนกับแบบก็ได้นะคะวันนี้คุณครูนิดมีงานอยู่แค่นี้นะคะ3อย่างเด็กๆอย่าลืมให้ผู้ปกครองถ่ายรูปนะคะเป็นสิ่งสำคัญมากเลยค่ะเพราะคุณครูนิดไม่ค่อยได้รูปถ่ายเลยเด็กๆให้ผู้ปกครองถ่ายรูปในขณะที่เด็กทำใบงานส่งมาในไลน์ห้องให้คุณครูนิดด้วยนะคะวันนี้พอแค่นี้ค่ะบ๊ายบายค่ะ